อันนี้เนี่ยเรื่องของยาดีมักมีรสขมเนี่ยนะลูกตั้ม พระอาจารย์จะสอนให้มันเป็นปรัชญาของคนจีนที่เขาชอบพูดเอาไว้นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาดีเนี่ยย่อมมีรสขมแน่นอน เช่นเดียวกันชาที่ดีก็จะต้องมีรสฝาด ดังนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยลูก เวลาที่เรานะคะไปเจอใครก็ตามที่ว่าเป็นเพื่อนเราเป็นกัลยาณมิตรเรา ลูกสังเกตมิตรที่ดีเนี่ยนะคะลูกเขาจะเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้เรา เขาจะบอกเราว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่นะอันนี้มันถูกต้องต้องเดินทางไหนสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันคืออะไรเขาจะบอกเรา ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกใจเราลูก คำพูดใดก็ตามที่ไม่ถูกใจเราคำพูดนั้นย่อมไม่สนอหูแน่ไม่ไพเราะแน่นะคะ แต่มีแต่กัลยาณมิตรเท่านั้นนะที่เขาจะทำกับเราแบบนี้ที่เขาจะพูดชี้ถูกชี้ผิดให้เหตุผลเราโดยที่ไม่อ้อมค้อม เช่นเดียวกันลูกเหมือนที่อาจารย์จะยืนยันเสมอเลยว่าครูบาอาจารย์ที่ดีเนี่ยนะ จะไม่ยอมโอ้โลมปฏิโลมศิษย์แน่ไม่ยกยอศิษย์แน่ถ้าลูกศิษย์ทำไม่ถูกต้อง ไม่มีทางนะคะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่ดีดีๆเนี่ยที่ท่านเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เนี่ยท่านจะสอนศิษย์ด้วยการใช้หลักคุณธรรมเสมอ สอนในสิ่งที่ถูกต้อง สอนในสิ่งที่เป็นจริงและสอนในสิ่งที่จะให้ดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นสุขนี่ต่างหากคือครูที่ดี เพราะนั้นเนี่ยใครไปเจอครูบาอาจารย์นะแล้วก็โอ้โลมปฏิโลมศิษย์ หรือโอ้โหยกยอศิษย์จนแบบเลิศลอย บางทีเนี่ยต้องกลับมาคิดนะคะว่าใช่หรือเปล่าคนนี้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีจริงหรือเปล่า เหมือนการมีเพื่อนถ้าเพื่อนดีนะคะเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรเขาจะชี้ขุมทรัพย์ให้เราเสมอลูกจำไว้ ยาดีน่ะมันมักจะมีรสขม ชาที่ดีก็มีรสฝาดแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันคำแนะนำที่ดีๆมันไม่ถูกใจเราแน่นะคะไม่ถูกใจแน่ลูกเพราะฉะนั้นใครที่เขาแนะนำเราอย่างไร ให้เราฟังและนำมาพิจารณาแล้วค่อยตัดสินใจแล้วค่อยลงมือทำนี่ต่างหากจึงจะเรียกว่าเราเป็นผู้มีปัญญานะคะลูก